คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าไหม เรื่องของบ้านร้างหลังนั้นที่อยู่สุดซอยเปลี่ยว จดหมาย จดหมายที่ส่งถึงทุกวัน ถึงแม้จะไม่มีใครอาศัยอยู่เลยก็ตามที ลองนึกภาพสิ กล่องจดหมายเก่าคร่ำคร่าผุพัง แต่กลับมีจดหมายวางอยู่ทุกวัน ข้อความข้างในเขียนว่าอะไรนะ ใครเป็นคนส่งกัน เรื่องราวไม่ได้จบแค่นั้น ยังมีห้องเช่า ห้องเช่าชั้น 4 ในตึกเก่าแก่กลางเมือง ไม่มีใคร ไม่มีใครอยู่ได้นานเกิน 3 วัน ทุกคนที่เข้าไปต่างก็ออกมาด้วยสีหน้าหวาดกลัว เล่าว่าได้ยินเสียงกระซิบ เสียงเรียกชื่อในความมืด เสียงที่บอกว่าไม่ใช่ที่ของเจ้า หลายคนพยายามไขปริศนา แต่ก็ไม่มีใครเคยเชื่อมโยงเรื่องทั้งสองเข้าด้วยกัน จนกระทั่งนักสืบสมัครเล่นคนหนึ่ง เขาพบว่าจดหมายทุกฉบับที่บ้านร้างนั้น ถูกส่งมาจากที่อยู่เดียว ตึกเก่าแก่กลางเมือง และที่อยู่ที่ระบุในจดหมายคือห้องเช่าชั้น 4 นั่นเอง คืนหนึ่ง เขาตัดสินใจเข้าไปในห้องเช่าห้องนั้น ในมือถือโคมไฟดวงเล็ก เขาเดินสำรวจทุกซอกทุกมุม จนกระทั่งสายตาไปสะดุดกับรอยขีดข่วนบนพื้นไม้ รอยที่ดูเหมือนตัวอักษร เมื่อเขาจุดไฟส่องให้ชัดเจนขึ้น เขาก็พบว่ามันเขียนว่า ส่งต่อ คุณคิดว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไป คุณคิดว่าเขาจะส่งอะไร ส่งอะไรต่อไปให้ใคร แล้วทำไมไม่มีใครอยู่ได้นานเกิน 3 วันในห้องนั้นกันล่ะ บางทีความลับอาจจะไม่ได้อยู่ที่ห้องนั้น แต่อยู่ที่ใครก็ตามที่รับมันไป ใครก็ตามที่รับการส่งต่อ